มาให้ฟังด้วย สถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็ในความ เป็นค่า การแข่งขัน พระคุณเจ้าท่านเจริญพุทธมนต์ หลั่งน้ำสังให้ ประพรมน้ำพุทธมนต์ให้บ่าวสาวเสร็จพิธีถวายอะไรเสร็จเรียบร้อยพระคุณเจ้าท่านก็เรียกว่าเอาเสร็จพิธีการสงฆ์ท่านก็กลับวัดเนาะ เมื่อเราอายุไขพอสมควรก็ ไม่ได้หาคู่ครองให้ทุกวันลูกหลานเขาเขาเขาหาแล้วก็มาขอบคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยลูกหลานเขาเสนอกับพ่อกับแม่ เขาเรียกอภิชาตบุตรที่หกที่ดีคือพ่อแม่ ทิศเบื้องหน้าก็ ยินยอมพร้อมใจกับลูกพี่น้องครับนะ ตามกำหนดการที่ว่าเนี่ยเมื่อ ถึงเก้า จะเตรียมให้บ่าวสาวใส่บาตรวันนี้เป็นพิธีการไหนมีไหม ตอนนี้มีปัญหาก็คือ พระคุณเจ้ากับ อยู่วัด วัดพระทานมาจากไหนได้ อ่า พี่น้องครับ
พิสูจน์แสนอันตรายอยู่ที่นั่นแน่นอน
เมื่อพระคุณเจ้าท่านมาประจำอาสนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่าวสาวพร้อมกันครับ
ติดตามอยู่
หญิงซ้ายชายขวา หญิงซ้ายชายขวา หรือว่าเคยทานอาหารเป็นเวลาถ้าหาการ อันนี้มันมีขั้นตอนหลายอย่างแล้วก็มีการสวมมงคลสวมอะไร จุดเทียนจุดธูป ไปด้วยกัน ไปนั่งตรงเดิมนะครับ พี่น้องที่ไอ้ ญาติญาติบ่าวสาว ร่วมพิธีกับบ่าวสาว ตั้งใจกล่าวคำนมัสการเบื้องต้น จะบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับเชิญครับ โอสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา มิ ต่อไปตั้งใจสมาทานเป็นศีลนะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรณ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ผลิตวานาเมตังสเมตาปะทันตาวิกิตจิตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเทจกาเมจรุวนาคาเน เคหาวาทุมิเกนเต ภุมมาจายันตุเทวาชลลวิสเมยาคันวนกาโล อายัมพทันตาธัมมสวนกาโล อายัมพทันตา
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัม
นะอิติ อิโห มิเต ชวา อเสวะชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัจจันจะเสปะ เอตัมมังคลมุตตมัง ตาปิตุปัฏฐานังพุทธานังจะสังฆโหอนวัฏฐานิกัมมา มาภปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอ ธัมมาเลนะธัมมัสสะกัจจาเอธัมมัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนะธัมปฏิ นาติสังภวังเวลาจะจิตาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ เมตตาวายาวัตาสมิกะ เมโท วาทาสนินาสัมปันโนกาเมสุวิเนยโตอาปมาโนธัมโมอาปมาโนอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อาหุงสา ปรันติโกลัมปนะโลกมาตมะตาตยากัง
คือพิธีทางนี้แล้วเดี๋ยวเขาใส่บาตรแล้วสวมมงคลพระคุณเจ้าก็ท่านก็จะคงจะ ประพรมพุทธมนต์ให้อย่างนั้นนะฮะ เท่าที่เคยเห็นก็ไม่แน่ใจว่าเขาก็บอกว่าให้ให้ทางญาติของผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าบ่าวก็มาสวมให้สาวคือฉันจะรับเธอเป็นสะใภ้นะส่วนของเจ้าสาวก็รับให้สวมให้เจ้าบ่าวบอกฉันก็มัดเธอแล้วนะว่างั้นมัดเธอให้เป็นลูกเขยของฉันแล้วนะ ทั้งคู่ให้เป็นหนึ่งเดียวหาอะไรใส่ไว้บนหัวเตียงนะนะกราบก่อนนอนกราบพระก็ได้เห็นว่าฉันหัวใจหลอมเป็นหนึ่งเดียวแล้วไปไหนกันไม่ได้ แต่ยังว่าบางทีเวลาไปมีธุระปะปังไปทำมาหากินประกอบอาชีพมันก็ตามโอกาสตามเวลาแต่ความรู้สึกต้อง สัมพันธ์ผูกแน่นตรึงตราบ ชั่วฟ้าดินสลายว่างั้นเนาะได้ยินเขาว่างั้น เดี๋ยวพอบ่าวแค่ห้ารูปพออาจารย์ท่านบอกห้ารูปตรงเนี้ยทางโน้นก็จัดได้เลย ทางท้ายนะ เออให้พระคุณเจ้าท่าน ประพรมน้ำมนต์ ตะกี้นี้ได้ยินเสียง ได้ยินมาว่าดีทั้งหมดนะพี่น้องอย่าไปว่าหมดดีนะขอให้ทุกทุกครั้งนะมีดีทั้งหมดเลยคือคนเราถ้าไม่มีดีตายแน่เนาะเป็นโรคดีซ่านดีอะไรพวกนั้นขอให้ดีทุกทุก ทุกอย่างเลยทั้งหมดเลยดีตลอดเวลาดีทั้งเช้าดีทั้ง ผมได้ยินหลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าตื่นเช้ามาถ้ามันเราไปมีหิ้งพระไป สวดมนต์ทำวัดตั้งแต่เช้านะมันเอาดีเข้ามาใส่ตัวแต่เช้าเลยก็ จะเป็นมงคลตลอดเวลา เรียกว่าทุกวันได้แต่ถ้าหากว่า ไปฟัง
ติโกนาโถ หิตายะสัพพปานินังปุเรตวา ปารมีสัพพะปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจ เจนะโหตุเตชยมาเวนะสัทธาโส ภวันตุเต
บ่าวสาวหัน
ภวัน
มาทางพระ
โอที
ให้
ภวัน
ขยับนะ ขยับไปรับกันต่อไป พี่น้อง ตอนนี้บ่าวสาวก็รับประพรมน้ำพุทธมนต์คือเนี่ยพุทธมนต์ตรงนี้ เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะ อย่างน้อยสุดก็ได้มาจาก เรียบใส บอกตรงนี้บอกมงคลให้เก็บไว้แล้วให้ตอนนี้เจ้าสาวเก็บไว้ก่อนแล้วก็เราจะ ไปไหนมาไหนสะดวกตอนนี้ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วครับ ตะกี้ไปรับประพรมแล้วก็กราบทั้งสามครั้งก่อนเดี๋ยวเราคอยถวายภัตตาหาร ไปยกขึ้นสำรับมา เดี๋ยวเราคอยถวายภัตตาหารก่อนเราค่อยขยับมาประเคนนะงานนี้เป็นงานของคุณทั้งสองนะ ญาติเป็นเพียงมาร่วม แสดงความยินดีเป็นสักขีพยาน พี่น้องครับเมื่อสักครู่นี้ก็อยากจะพูดต่อให้จบนะคือได้ยินมาก็มีอะไรของนั้นมาน้ำพุทธมนต์บอกอ้าวเรียบนะคือเสมอ นี้รักกันดื่มด่ำอย่างไรอีก ตอนนี้บ่าวสาวคงไม่ต่ำกว่ายี่สิบเนาะเนาะ ตอนนี้ยี่สิบอีกเจ็ดสิบอีกก็เก้าสิบเนาะอย่างน้อยพี่น้อง ก็ เสมอต้นเสมอปลายเย็นก็คืออารมณ์ นะพวกปัจจุบันพี่น้องเขาบอกอากาศมันร้อนแต่ช่างมันแต่เราใจเย็นไว้ให้เย็นไม่ขาดก็ เคยดูหนังไหม หนังเมื่อก่อนได้ยินว่าอะไรนะ เราไม่มีวันที่จะพรากจากกันนะชื่อเรื่องเราแต่ผมก็ไม่เคยได้ดูเขาละแต่ได้ยินอาศัยฟังโฆษณา พี่น้องมาใส่บาตรนะครับร่วมใส่บาตรแสดงความยินดีเป็นสักขีพยานลูกหลานเขาได้ ที่วัดอย่างเดียวถึงจะชื่อว่าทำบุญ นะ วัดเป็นสถานที่ว่าละสถานลานบุญพระคุณเจ้าท่าน อยู่ รักษาดูแลอันนี้ ส่วนเราที่จะสร้างบุญเนี่ย เมื่อไรที่เราจะทำคุณงามความดีสร้างศาลาขุดบ่อก่อศาลาบุญทั้งนั้น นั่งก่อนแต่เดี๋ยวเรา ถวาย เดี๋ยวให้ใส่บาตรก่อนยกบาตรถวายแล้วกัน เอาพี่น้องครับ เราบางท่านเราจะบอกว่าบางท่านสำเร็จด้วยใจแต่ใส่บาตรด้วยใจมันเนี่ยนะงั้นงั้นถ้าใส่บาตรด้วยใจจะบาตรเปล่านะ พี่น้องใส่บาตรเสร็จแล้ว หรือว่าเสร็จแล้วได้ยกบาตร อะระหะโตสัมมาเหลือไว้ที่หลังเอามา ขณะนี้เครื่องไทยธรรมที่เป็นห่อและดอกไม้ธูปเทียน จับด้วยกันตอนนี้ ต้องช่วยตัวเองบ้างนะคนที่มาสนับสนุนก็ นั่นแหละครับ ครับก็วันนี้บ่าวสาวทำบุญขออนุโมทนาบุญกับบ่าวสาวนะครับท่านทำบุญก็ขอให้ได้บุญนั่นแหละ พระพุทธรูป เป็นพุทธบูชา เต้าเขาใส่น้ำหรือเปล่าเอ่ยผมไม่แน่ใจไม่เปิดดูเลย อ่าอยู่นี่เนาะ อ่า มาแล้วมา มีเหลือประดิษฐ์บอกเข้ามาช่วงนั้นก็มากับประเคน ที่ โต๊ะหมู่บูชา พระพุทธรูป ถ้าจัดไว้พอดีก็มา มาก็มาเตรียมตรงนี้เลยตรงประธาน เขามอง มอง
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา อิโย วิวัชชันตุสัพพะโร วิทิติโย วิวัช นานังอนุภา นะจตุลาสีติสหัสธัมมา นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะทินะสา นุภาเว
ตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ